วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ ก็วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับพระกริ่งไพรีนะคะ แล้วก็ใบนี้เนี่ยเป็นงานของร้าน เท้งปกเกล้านะคะ ก็ตอกอยู่ตรงนี้ให้เห็นกันจังๆเลยนั่นเองนะคะ ก็ วันใบนี้เนี่ยบอกเลยว่าสภาพก็ดีอยู่นะคะ แล้วก็เรียกว่าเป็นไม่ยกซุ้มนะคะ แล้วก็เป็นหน้าจอแบบตัวหน้าจอโอแบบนี้นะคะ สวยงามนะคะ นี่ดูการแกะลายของเท้งปกเกล้านะคะ เรียกได้ว่าไม่ต้องพูดเยอะนะคะ แล้วก็ทองเขานะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ เท้งปกเกล้าเนี่ย คือขอบข้างเขาจะปิดสนิทมากนะคะ แล้วแน่นแบบแน่นมากนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะคะ ชมลายด้านหน้าการแกะลายด้านหน้าก่อนนะคะ นี่ลองกล้องไม่โฟกัส นี่ค่ะ สีทองอย่างนี้นะคะ เวลาทองที่เปอร์เซ็นต์สูงเวลาใช้ไปเรื่อยๆนะคะ สีทองมันจะเหมือนกับว่าทองแบบเหลืองๆทองอลามอลามสวยงามนะคะ ก็เป็นเสน่ห์ของงานแต่ก่อนเนาะแล้วใบนี้นะคะก็ นี่ปิดสนิทแบบที่บอกไว้นะคะ ว่ามันต้องปิดสนิทแบบนี้แล้วลายการแกะลายเนี่ยมันต้องเนียนเรียบเนียนนะคะแล้วเป็น คือการแกะลายเขาเนี่ยมันจะแบบ ดูเส้นนะคะ ดูเส้นมันเหมือนแบบ เล็กๆเล็กๆละเอียดมากนะคะ เส้นของลายกระหนกนะคะ สวยงาม คือเป็นเส้นเล็กๆ แล้วเหมือนการลงน้ำหนักต่างๆนะคะ เหมือนเป็นผลงานศิลปะ เราไม่ได้เวอร์นะคะ แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ย มันค่อนข้างมีความแบบเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของร้านเท้งปกเกล้าเลยนั่นเองนะคะ ความงามดีต่างๆนะคะ ความละเอียดของงานนั่นเองนะคะ อีกด้านหนึ่งก็ปิดสนิทเช่นกันนะคะ ดูห่วงนะคะ ห่วงยังอยู่ในสภาพที่เรียกได้ว่ายังดูดีอยู่เลยนะคะ ทั้งสองด้าน อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ปิดสนิทนะคะนี่ ลายก็เป็นลายกระหนกเช่นกัน เช่นเดียวกัน คือมันชอบลายมากนะคะ เพราะว่ามันดูเล็กดูสวยงาม พลิ้ว ใช้คำนี้ได้นะคะ พลิ้วดูพลิ้วนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ เป็นลายแบบนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเหมือนมีลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ เขามาชมแล้วเขาก็พี่เขาก็เรียกแบบลายแบบของเอกลักษณ์ของเท้งปกเกล้าว่าเหมือนเป็นแบบการ์ตูนตาแบบการ์ตูนตาหวานอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือดูการ์ตูนแบบ จะดูการ์ตูนอันหน่อยนะคะ ก็คือหน้าจะหวานๆนะคะ แล้วเส้นแสงสาดอย่างนี้นะคะ ด้านหลัง คือถี่สวยเล็กๆ คือเล็กมาก ความละเอียดงานนี่คือต้องยกให้มากๆนะคะ สวยงาม ส่วนใหญ่เราก็จะเห็นเป็นลายพระพิฆเนศนะคะ แต่ว่านี่ก็ลายเหมือนวรรณคดีไทยอะไรต่างๆ นั่นเองนะคะ สวย ทองก็ดี นี่นะคะ งานดีนะคะ งานดี ตามสไตล์ร้านเท้งปกเกล้า แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็ยังอยู่ในสภาพดี สลักเดือยต่างๆ ก็อยู่ครบนะคะ นี่ เดี๋ยวจะมาเปิดด้านในกันก่อนนะคะ ด้านในสภาพบานพับไม่หลวมอย่างนี้นะคะ แล้วก็วัดขนาดนะคะ ขนาดของตลับใบนี้ด้านในนะคะ ความสูงเนี่ยจะอยู่ที่ 3.8 เซนนะคะ ส่วนความกว้างนะคะที่ฐานนะคะ จะอยู่ที่ 2.2 เซน ส่วนความกว้างตรงกลางนะคะ จะอยู่ที่ 2.1 เซนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาปิดกัน นี่ วัดหน้าจอนะคะ หน้าจอความกว้างหน้าจอตรงกลางนะคะ จะอยู่ที่ 1.8 เซนนะคะ ส่วนความกว้างตรงฐานของหน้าจอนะคะ อยู่ที่ 2 เซน ส่วนความสูงเนี่ยจะอยู่ที่ 3.6 เซนนั่นเองนะคะ ก็ใส่เป็นพระกริ่งไพรีหรือพระรุ่นอื่นๆก็ได้นะคะ ที่ขนาดใกล้เคียง ก็ใบนี้นะคะ ก็หนัก 27.12 กรัมนะคะ ก็เกือบ 2 บาทกันเลยทีเดียวนะคะ2บาท 30 กรัม ก็ท่านไหนสนใจตลับใบนี้นะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ เรียกได้ว่าประหยัดค่าแรงค่าซีไปได้เยอะ แล้วก็ประหยัดเวลาการรอด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าท่านไหนสนใจตลับทองมือหนึ่งหรือตลับทองกรอบทองมือสองนะคะ หรืออยากสั่งทำนะคะ หรือว่าสนใจพระเครื่องพระทองคำนะคะ ก็ทักไลน์ SITK666 นะคะ หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิตินะคะ หรือด่วนโทร 0899866685 นะคะ ร้านเราเนี่ยจะอยู่ชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยนะคะ ก็เปิดทุกวันตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์เลยค่ะ ก็มาเยี่ยมชมได้นะคะ แวะมาเยี่ยมชมได้ นี่สวยงามมาก ก็วันนี้นะคะคินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ